จากการที่ลงพื้นที่เนาะค่ะลงพื้นที่เบิ่งพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็มีการบริโภคอาหารพวกอาหารทะเลลูกหลานมีการเลี้ยงฉลองหรือว่าสังสรรค์กันในงานปีใหม่แน่สงกรานต์แน่จังซี่เนาะค่ะพวกปลาหมึกอาหารสดที่มาจากทะเลเบิ่งแล้วมันก็สิเสี่ยงเนาะค่ะเสี่ยงเกี่ยวกับการบริโภคอาหารทะเลส่วนใหญ่ผู้ค้าพ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็อยากให้อาหารสดอยู่ได้โดนเนาะค่ะก็จักสิแซ่สารพิษตรงใดมาแน่ส่วนใหญ่ก็คงสิเป็นฟอร์มาลีนล่ะค่ะก็เลยได้มาคิดเกี่ยวกับนวัตกรรมตรงนั้นมาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับผักบุ้งแดงเนาะค่ะก็ไปเบิ่งหาความรู้แน่ใน Google เนาะค่ะว่าผักบุ้งแดงเป็นหยังคือ สามารถที่สิมาล้างสารพิษได้ส่ำใดเนาะค่ะก็เลยได้เอามาเฮ็ดเป็นนวัตกรรมเนาะค่ะเป็นสมุนไพรล้างพิษพิคิดฟอร์มาลีนก็คือฟอร์มาลีนตรงนั้นสิอยู่ในอาหารทะเลกินหลายๆขึ้นมันก็สิมีพิษต่อร่างกายเนาะค่ะก็คือนำสมุนไพรในชุมชนที่มีอยู่ก็อย่างเช่นผักบุ้งแดงนี่แหละค่ะที่นำมาเป็นนวัตกรรมวิธีการทำทดลองเนาะค่ะกับกับบ่หลายขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่ยากเนาะค่ะก็คือเฮาไปเก็บผักบุ้งแดงนี่ล่ะที่อยู่น้ำไร่น้ำนาน้ำห้วยเฮาที่มีอยู่อันนี้บ่ได้ปลูกเลยค่ะมันเกิดเองมันเกิดเอาเองในชุมชนก็เก็บมาเวลาลูกหลานหรือคนในครัวเรือนสิกินอาหารทะเลนี่ล่ะเฮาก็เอามาล้างซื้อปลาหมึกจักโลนึงเนาะค่ะมาเพื่อบริโภคในครัวเรือนนี่ล่ะแล้วเฮาก็เอาผักบุ้งแดงกับประมาณจักกำนึงเนาะค่ะกำเต็มมือนี่ล่ะมาหั่นมาหั่นแล้วก็นำไปปั่นแล้วเฮาก็เอาน้ำน้ำที่เฮาปั่นเข้มข้นไปผสมกับน้ำเปล่าเฮาเขี่ยจางเล็กน้อยแล้วก็เอาลงไปล้างเอาลงไปล้างปลาหมึกที่เฮาเตรียมที่รับประทานนั่นล่ะเตรียมไว้ถ้ากินก็ซอยสามารถล้างสารพิษเบื้องต้นได้สำหรับสารฟอร์มาลีนที่เกลือปนมากับอาหารทะเลเนาะค่ะก็เลยอยากให้พี่น้องในชุมชนได้บริโภคอาหารทะเลที่ปลอดภัยบ่มีสารปนเปื้อนเกี่ยวกับฟอร์มาลีนหลายก็เลยได้เกิดแนวคิดนวัตกรรมตรงนี้มาใส่ให้ความรู้กับชุมชนกับหมู่บ้านทุกคนในตำบลเหล่าดอกไม้นำไปใส่ค่ะ
ในนามนักเรียนและเยาวชนนะคะ ก็ได้นำความรู้ให้คำแนะนำกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ในการกำจัดสารฟอร์มาลีนที่ตกค้างในอาหารค่ะ โดยการใช้สมุนไพรผักบุ้งแดงในท้องถิ่นที่เรามีนะคะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์และมีความปลอดภัยต่อสุขภาพของตัวเองและครอบครัวประชาชนค่ะ
แต่แต่ก่อนนี้เราไม่ใช่เราไม่ได้ใช้ สารผักบุ้งแดงมาล้างอาหารทะเลของเรานะคะเราก็จำหน่ายไปแต่พอดีมีโครงการอยู่ที่อนามัยพอดีหมอที่อนามัยเขาก็เลยให้อสมออกมาแนะนำร้านค้าอสมเลยมาแนะนำให้เราล้างสารฟอร์มาลีนออกจากพวกอาหารทะเลนะคะ ที่ร้านของเราเนี่ยเราไม่ให้ ประชาชนไปล้างนะคะไอแบบว่าเราล้างให้เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้สารไอ้ที่ผักบุ้งแดงนี่แหละค่ะเป็นสมุนไพรล้างให้เรียบร้อยแล้วก็ประชาชนที่มาซื้อของเรานะคะเขาก็กลับบ้านไปเขาก็กินได้ตามปกติไม่ต้องไปล้างให้ยุ่งยากไม่ต้องมีสารฟอร์มาลีนในร่างกายคือของเรานี่สะอาดแล้วร้านของเรานี่ปลอดสารเคมีปลอดสารพิษทุกอย่างค่ะ
งานคุ้มครองผู้บริโภคคืองานที่เราสร้างสรรค์พัฒนาเพื่อพิทักษ์สิทธิคุ้มครองภัยให้ทันเหตุการณ์ปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและมีความปลอดภัยที่พวกเราทำนี้นะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งความสุขของพระองค์คือประชาชนมีสุขภาพดีและสามารถพึ่งตนเองได้อย่างเข้มแข็งตลอดไปค่ะ